สวัสดีครับรายงานจากคลองยี่สิบสองตำบลบางลูกเสือและตำบลบางสมบูรณ์อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกครับ บนที่ดินแบ่งขาย ร้อยกว่าไร่ แปลงละหนึ่งไร่และที่สำคัญนะครับ ท่านไม่ต้องตกใจห่างจากกทมเพียงหนึ่ง ชั่วโมงเศษๆก็ถึงที่นี่แล้วเราเริ่มต้นขายเพียงตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง วันนี้ เวลาหกโมงพอดีเลยนะครับผมยืนอยู่ที่หน้าแปลงนะครับหน้าแปลงดูบรรยากาศนะครับตอนนี้พระอาทิตย์สวยงามเลยกำลังตกนะครับบรรยากาศรอบๆเนี่ยอากาศดีมากเลยนะครับเป็นที่ดินที่ตั้งแต่เราทำมาเนี่ยไม่เคย ถูกนะครับแปลงนี้ถือว่าสุดยอดที่สุดเราขอท้าทุกท่านเลยว่า ถ้าชั่วโมงนี้ที่ดินจากเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาแค่ ชั่วโมงเศษเนี่ยตารางวาละพันกว่าบาทไม่มีใครกล้าแบ่งขายนะครับแต่ที่นี่มีโอกาส วันเดียวครับวันที่สองวันที่หนึ่งวันที่สองเมษายนนี้นะครับวันที่หนึ่งที่สองเมษายนนี้เข้าดูเข้าชมครับวันที่สามวันเดียวครับจองและทำสัญญาเงื่อนไขสบายๆครับ ทำสัญญา ห้าหมื่น บาท พร้อมกับ สามารถเข้าใช้ประโยชน์ในเรื่องปลูกโน่นปลูกนี่ทำการเกษตรทำรั้วปลูกกุดบ่ออะไรได้เลยแล้วก็จะผ่อนเรือนสดก็ได้ที่สำคัญโฉนดทุกใบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากติดตามผ่านทีมงานนะครับแล้วติดต่อน้องทีมงานเราด่วนเลยนะครับที่สวยจริงๆนะครับบรรยากาศนี่วันนี้พี่เอ๋ให้เกียรติมาถ่ายหน้าแปลงนะครับกว้างสี่สิบเมตรลึกสี่สิบเมตรนะครับถนนกว้างนะครับมากกว่าไม่น้อยกว่าแปดเมตรนะครับนี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับก็จะเห็นว่าท้องทุ่งอย่างนี้จากกรุงเทพหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอ้โหหลีกหนีความจำเจในกรุงเทพมาใช้ชีวิตที่นี่นะครับชั่วโมงนี้โคกหนองนาโมเดลนะครับใช้ได้เลยและที่สำคัญนะครับบั้นปลายยามวัยเกษียณมีที่สักไร่หนึ่งปลูกผักเลี้ยงปลาทำโน่นทำนี่รับรองครับโอ้โหสุดยอดนะครับก็อย่าลืมนะครับติดต่อผ่านทีมงานของเราเร็วๆนี้เรามีแค่ร้อยห้าไร่และก็แปดสิบแปลงเท่านั้นนะครับด่วนนะครับวันที่หนึ่งวันที่สองมาชมนะครับวันที่สามวันเดียวจองครับช้าอดหมดแน่ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กุ้งค่ะจากเพจบ้านและที่ดินนะคะ สนใจถ้าสนใจ ที่ดินคลอง ยี่สิบสอง นะคะ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ค่ะ หนึ่ง ไร่ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองค่ะ สนใจติดต่อกุ้งเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด สี่ สาม สอง ห้า กุ้งค่ะ